ครับวันนี้ผมพามาชมพระบูชานะครับ เป็นพระพุทธนะครับ พิมพ์พระประธานในโบสถ์วัดประดู่ฉิมพีนะครับ พระบูชาพระประธานนะครับ รุ่นนี้สร้างเนื่องในโอกาส หลวงปู่นะครับ จะนำเงินทั้งหมดนะครับ ไปบูรณะพระอุโบสถในวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ที่เราชมในหนังสือนี้ก็คือจะเป็นกระไหลทองนะครับ บนล่างนะครับ หน้าตักเก้านิ้วนะสร้างตามสั่งจองเท่านั้นนะครับ จะมีโค้ดมีเบอร์นะครับ บางองค์ก็ไม่มีโค้ดก็มีนะครับ บางองค์ก็มีโค้ดไม่มีเบอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นสองสีนะครับ องค์สีดำฐานสีทองนะครับ บางองค์ก็จะเป็นองค์สีดำฐานสีดำนะครับ มีทั้งหมดสามแบบนะครับ นี่องค์สีดำฐานสีทองนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นาคปกนะครับ นาคปกก็จะราคาสูงกว่านะครับ สูงกว่าพระประธานแบบนี้นะครับ เพราะจะหายากกว่านะครับ มีอยู่หนึ่งองค์นะครับ ได้มีโอกาสเช่ามา แต่ว่าเป็นขนาด ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ เป็นสองสี องค์สีดำฐานสีทอง เดี๋ยวผมมาหยิบให้ชมกันนะครับ เอาองค์พระมาให้ดูก่อนนะครับนี่ อันนี้จะเป็นขนาด ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ ตามที่หนังสือเขียนนะ ห้าจุดเก้า นิ้ว อันนี้จะเป็นองค์สีดำนะครับ อันนี้จะเป็นฐานนะครับ จะถอดได้นะครับ สองถอดนะครับ แบบนี้เขาเรียกสองถอดนะ องค์สีดำฐานสีทองนะครับ พุทธศิลป์อ่อนช้อยมากนะครับ พลิกหลังให้ชมนะครับ ด้านหลังจะมีโค้ดนะครับ นี่โค้ดยันนะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่ จะเป็นโค้ดตัวนะนะครับผมใช้จิ้มฟันจิ้มก็ได้นี่ โค้ดตัวนะตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นเก้านิ้วบางทีจะตอกอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดตอกตอกได้สองตำแหน่งนะ มีตรงนี้กับตรงนี้ที่ผมพบเจอนะ ตัวอักษรนะครับ เขียนรายละเอียดก็จะเขียนว่าพระสังวราพิมลนะครับ แล้วก็วงเล็บว่าหลวงปู่โต๊ะ อันนี้จะเขียนว่าพุทธาภิเษกนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ กทม สิบเมษายนสองห้า สองสามนะครับ วันเดือนปีการจัดสร้างการปลุกเสกนะครับ องค์นี้จะเป็นเบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ นี่หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ จะเป็นเลขคอนะ แล้วก็มาดูที่ฐานองค์พระนะครับ นี่ฐานองค์พระก็เป็นหนึ่งเจ็ดสี่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นตัวแกะอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นตัวกอก็ได้นะครับ เป็นได้ทั้งสองแบบที่ผมเคยเจอนะ แบบนี้ก็จะมีราคาสูงนะครับ เพราะว่าเลขตรง องค์พระกับฐานเลขตรงกันและมีโค้ดนะครับ เขาเรียกว่าครบก็คือเลขตรงมีโค้ดนะครับ ผมรับเช่าหลักแสนนะ ส่งมาขายได้นะครับ ถ้าเก้านิ้วราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงฝากติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะครับ แล้วก็ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะปล่อยให้ผมเช่าก็แอดมาได้นะครับ ขอบคุณครับ